เอาเลยพี่ ผมเห็นคุณแล้ว
ไปครับ
ปึ๊บดิดดิดแล้วก็ซอยซอยซอยซอสอุ้ยใครต่อยอะ
เฮ้ยพี่ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาช่วยเตยพี่มา
ตึงมากพี่ตึงมาก
อะไรยังวิ่งไม่ถึงเลยใจเย็น
อ๋อไม่ใช่พี่อะที่ต่อย
พี่มา
สวยมากพี่เขายึดละ
เฮ้ยเราลื้อใหม่เหรอเราเข้าไปลื้อใหม่ถูกป่ะ
ต้องยึดใหม่หมดเลย
ก็อย่าเดินข้างกูนั่นแหละกูว่าก็คำรามใส่หมดอ่ะพี่ว่านะ
เราเราต้องอยู่เราจำเป็นต้องอยู่ในแผนไหมเราเราคือตัวแปรหลักหรือเปล่า
ก็ลองคิดดูว่าถ้าสกอร์มันขึ้นมาบลุ่มแล้วพวกเราแม่ง
แบบต้องเลื่อนถ้าเลื่อนต้องเลื่อนลงไปก็คือจบละ
ข้าม เลื่อนลงหน้าแรกเลื่อนไปประมาณสามครั้งถึงจะเจอเราอ่ะ
โอ้โหสิ้นแล้วงั้นนะ
มันสมเพศอ่ะเข้าใจปะคนบวกสิบห้าเขาต้องไปแบบไปไปเล่นหน้าด่านส่วนพวกเราแม่งมาเล่นด่านจริงแต่พวกเราแบบทำได้แค่นี้
จริงพี่เอ้ยหาบ้านไปสองคนไหมล่ะพี่ไป
หาบ้านบอมเลยปะล่ะไปเก็บคิว
เฮ้ยเอาไงพี่พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
เฮ้ยเอาเอาตามน้องว่าเลยน้องว่าไงพี่ว่าดีหมด
ไปไม่แต่ว่าเราตอนเนี้ยหลังหลังที่มันตึงๆอ่ะมันคือหลังนี้พี่
แล้วพวกพี่มาแล้วว่ะดิน้อง
ไม่ใช่แต่โดน
พวกขอไอบีหน่อยพี่
ๆมันไม่ให้คนอื่นยังไงวะโวไว้หน่อยเฮ้ยดวนเลยน้องดวนดวน
ขอไอบีหน่อยพี่ขอไอบีหน่อยพี่
มันไม่ได้เอาเอาพี่กดแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปออกเลยไหมออกเลยไหมไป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 
มาเฮียแล้วเราวิ่งแบบโซน
ดู
ไม่มีใครมา
โซนวงคแมดักหลังก่อนไหม
สามคือไปสามคน
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
คือพลังของกิวเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่อยู่ตรงนี้หมดเลย
เจอ
ไป
นะ
โดน
เฮ้ยเอา
แป้ง
แป้งแตก
สวยดิ
เฮ้ยตุ๊ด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 
เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง
ตุ๊ด
ยังไง
ผมขับมอไซค์ผมขับมอไซค์
ครับ
แมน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 อุ้ยโหจัดโดนสวยพี่สวยจัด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 
เฮ้ยโหจับสวยมาก ติดแล้วติดแล้วปึ้งโอ้โหหลังแตก
สวย
ใจเย็นใจเย็นเบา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 มือเบาตีนหน่อยน้องๆขวาสุดขวาสุดขวาสุดเป้ง
สวย สไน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 
เฮีย
ตามพี่ตาม cover พี่ตาม cover ไหนดำไหนดำ
เพื่อนเรากดเรียกว่ะไอ้เหี้ยเราต้องไปว่ะพี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปไม่ได้
ไม่มีเรียกดำดำได้พี่ดำ เป้ง
ผม
สวยมากพี่
หลังมาหลังมาตัว
มาผมเอง
แล้วพวกเราแม่งตึงจัดเราต้องอยู่ท้ายสกอร์แน่ตรงเนี้ย
เฮียแม่งเป้งหมดเลยว่ะ
ซ้าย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 
ไอ้หนุ่มนี่เหมือนมันหลงฝูงอะเอาจริงนะ
มึงปอดดิเฮีย
เป้ง
กูว่ากูไม่ได้คิวแน่แต่เดินมาเยี่ยจันปุ๊บปังเป้งปัง ลำไทยเก๊กใส่แม่งตายหมดอะ
นี่มันไปไหนกันวะมันไป
นั่นน่ะสิวะ
ไหนพี่บอกว่าบ้านนี้เดือดวะเฮ้ยด้านซ้ายโดนยึดอยู่นะด้านซ้ายโดนยึดอยู่นะ
ย่อนใหญ่ มันอยู่ตรงไหนวะ กูเจอกูเจออุ้ยข้างบน
เออ
แล้วพี่พี่ทิ้งจ่าจะไปบ้านนู้นคน
เจอเลยพี่
เฮ้ยเบา
เจอเลยเจอเลย
เดียวเลยเหรอ
เบาค่อยโซนเข้าไปค่อยโซนเข้าไปน้องเอาแล้วเอาแล้วกูเจอพวกมึงแล้วพวกมึงหลบซ่อนกูไม่ได้แค่นั้น
เจอเลย
นี่ไง
แหละ
หลังแตก
เฮ้ยมันเอาหินกันอยู่มันไม่รู้แล้วมันกำลังเทป
เฮ้ยเฮียเยอะจัดพี่เยอะจัด
เฮียนี่แหละ
ไอ้มี
ใจเย็น
จังหวะของ
วันมีวัน
น้องใจเย็น
เราแล้ว
ดึงดึงก่อนเสื้อ
เล่นมุมเล่นมุม
เสื้อ
สาม
นี่แหละของพวกเราแล้ว
ปั๊มอยู่ผมปั๊มอยู่ผมปั๊มอยู่
เฮ้ยได้ แล้วพี่เข้าไปหนึ่งตัว
บุกกลับมาปั๊มปั๊มปั๊ม
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยโปรเทคทีไอคนใต้ชุบอยู่
เฮียใครกดชุบใครกดชุบไว้เฮีย
โอ้เตกบอกเลย
คนใต้ไอ้คนใต้ชุบอยู่พี่ไอ้คนใต้ชุบอยู่ไอ้คนใต้ชุบอยู่
คนใต้ชุบอยู่ รอเลยรอเลยคนใต้มันเอาให้
กูโดนตีขอ
โอ้โหเหี้ยเด้งกูหลุดออกมาแม่งเตะ
เฮียเกือบไปนะถ้าเกิดว่าชุบทันนะไอ้เฮีย
มีพังอ่ะมีล้มเป็นหน้ากระดานโดมิโนอ่ะเมื่อกี้เอบีแล้วเอบีแล้ว
โอ้ยเหี้ยตรงนี้กูว่าหวานหมูหมูหวานนะดิ
มันแลนมาดิมันแลนนะดิ
มันแลนก็ฆ่าคนแลนดิเอา
ไหนไหนเป็นแลน
ไหนแลนไหนพวกแลน
เฮ้ย พี่ชายสั่งเข้าเลยเห
โบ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 
เฮ้ยเร็ว
รอ
โบโบ
มันมันหลุดเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยกูนอนอยู่เนี่ย
พยายามอยู่พี่ผมพยายามเก็บ
กูโดนช็อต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 กูแตก
ไอ้นี่เราก็ควรมีพระมาสักคนหรือเปล่า ไม่ได้
อาคนสั่ง
ฟ้าเราคือหัวตัวสั่งพี่
เอ้ยโห
สไลด์สไลด์
เชื่อทำมันโหดอยู่นะเนี่ยดูเมเทโอดิทุกคน
ธรรมดาที่ไหนล่ะพี่
บอมบอมบอมแบบบุมบอมบุมบอม
จะฆ่า safe zone ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวคิวสองเราก็โดนใจเย็น
โอ้ เอาแตก แล้วใครฆ่าเราวะอุ้ยโอเคขอบคุณครับ
แล้วกูขึ้น
เฮ้ยนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทำ
ๆเน็ตแบง
แตกครับจับดำแตกสวย
ไหนตัวไหนไอ้นี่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 
กูก็เวอร์ไป
นี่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 
โอ้โห
โอ้
อย่าทำสีม่วงอย่าทำ
ไหนคน
กูก็เวอร์ไป
สีม่วงอย่าทำสีม่วง
ช็อตนี้ก็เวอร์ไปแต่จะเข้าไปใส่ทั้งดง
ทำแล้วเราอะ หรือว่าเรามีหน้าที่แค่อาละวาดว่าเราคือสัตว์ดุร้ายที่เขาทดลองมาเว้ยเจ้ยเต้ยเราต้องจำลองตัวเองว่าเราแม่งคือหนูทดลองในท่อที่เขาแม่งหยดยาใส่เราจนเราแม่งบ้าพร้อมที่จะกัดทุกอย่าง
ตาแดงเหรอหนูตาแดงตัวขาว
อืมหนูตาแดงเราไม่ต้องไปฟังอะไรทั้งสิ้นว่าใครให้ทำอะไรเรากัดทุกตัวที่มันแบบเหมือนหมาบ้าอืมแค่นั้นแหละ
<laughs> เข้าเข้ามายังเนี่ยเข้ากันมายัง
นี่แหละคือแผน
ตัดไปพี่แผนก็คือมั่วมั่วทรง
อ๋อเขาละ
สรุปแบบ
ไม่ใช่มั่ว เรา โดนเชื้อไวรัสเข้ามา
อ๋อ
แล้วเราจะต้องทำสกอร์ได้เยอะที่สุดนั่นคือแผน
หยุดหยุดเมเทโอเฮ้ยไปเรื่องเมเทโอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครแม่ง
หยุดเมดิโอน้องชายหยุดเมดิโอ
auto วะสัตว์มึงหยุด meteor สัตว์
เฮียใครปล่อยเพื่อน
คือเรา
แลนแม่งเลยเหี้ย
ไว้สัตว์
meteor อยู่นั่น โอ้โหจะบุกไงวะน่ะ ไอ้เหี้ยโค้งนี้แม่งเอาไอ้เหี้ยไม่ไอ้ <laughs> คิวสองมาเดินเข้ามาในดงตอนที่เขากด
กดกดกดมันต้องกดมันต้องกดกันมันต้องกดสถานะมันต้องกดกันสถานะ
auto กันนะดิ
ใจเย็น
เอานี้เอาหน่อย
เฮ้ย
ใจเย็น
เว้ย
ไอ้เหี้ยกิวหนึ่งใครกระทืบกูวะไอ้สัตว์เอ้ยทำไมใครขี้วะ
ผู้วิ่งมาผู้วิ่งมาผู้วิ่งมาสุดท้ายสุดแล้วผู้สามลงแล้ว
กัดข้ามได้มันกัดข้ามได้ตรงเนี้ยกดกันสถานะหน่อยเอา
ไปเอากูแลนแล้ว
กันไฟกันไฟอย่าลืมกินกันไฟ
กูดิดแล้วกูดิดแล้วตัวตัวหน้ามันกูดิดแล้ว
กันไฟกดกันไฟกดกันไฟลบแรงหน่อย
กูแลนเข้าไปแล้วกูแลนเข้าไปแล้วเอา
มันแรงขาดแล้วนะแป้ง
เอ้ย ไอ้โมงแตก
ปัง
กูแลนกูแลนเอา
ปู โอ้ยใครขี้วะ
กูแลนอีกผืน
ปัง
กิวอะไรวะเราเจอกิวอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ปุ้ง
โอ้ย
<laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหขอเก็บงานตรงนี้ก่อนเลย ลืมๆอ่ะ
กูมากูมาสุดสุดสุด
ข้างไปแล้วเฮ้ย
ใครซัมมอนอะไรวะบริการ teleport อะไรวะ
บริการ teleport เลยแม่ง summon มาอุ้ย
เยรอโนโยเนสเจอ
เฮียดงเฮียอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ใครกิวไหนกูดูออกบอกเลยว่ามั่วจัดแต่ตรงเนี้ย
ไอ้น้อง หรือสุดหรือสุดหรืออันคงเครือข่ายข้างใน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเลียบีเลียบี
ว่าค่าน้อยแน่เลยว่ะบอลเนี้ย
บีแล้ว
ขอขอไอ้บินพี่สวยหน้าวับหน้าวับหน้าวับยังไงไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่
เต้ยเต้ย เต้ยตามพี่มา
นี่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 ปุ๊บตาย
อืม เฮียวุ้นไอ้เฮียวุ้นเอาเฮียวุ้นก่อนดิ
เฮ้ย
อือ
ตาย
โอ้กูแตก
ไอ้ชุบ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 ผมชุบผมชุบผมชุบ
เก็บไฟเหรอ
ผมแลแน่เอาชุบเลย
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่พี่คุ้มกัน protect me protect me
สวย สวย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 
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
รู้เรื่อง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 เฮ้ยกูโดนเตะ
เอ้าไอ้ ใครเตะพี่กูวะ
ไอ้เหี้ยใครให้ตอดกูออกมา
ไหนเอาไหนเอาไหน
นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหเหี้ยตัวเดียวตาย
เอาแล้วเพื่อนไปคุมกันกูหน่อยหรอกเออเฮ้ย
ไอ้ไม่ใส่โล่กบแดงด้วยซ้ำอ่ะเฮ้ยพี่ทำโอ้โห
เฮ้ยข้างหลังนี่
ชุดใหญ่พี่เข้าก่อน
บุกรีบมาเติมพี่ผมจะโดนปี้แล้วพี่
เติมมาแล้วเติมมาแล้วเข้ามา
ผมจะโดนปี้
เฮ้ยโอ้โห
เติมมาแล้ว
จนปน
โห โหเสิร์งกู
เข้าเข้าเจ็บตัวแป๊บกูเข้าเจ็บตัวแป๊บ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอบีไอบีไอบี
เฮ้ยกูเข้าเจ็บตัวพี่กูโดนดึงกูโดนดึงขาโดนดึงขากูแตก
เข้า safe zone ก็เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยแม่ตายตายที่เดียวกันเลย
ดึงมาแล้วพี่ดึงมารอพี่ดึงมารอดอมาลึงดอมาลึง
เข้า safe zone แป๊บอ่ะ
เฮ้ย
แม่งเสิร์งเสิร์งตรง safe zone เป็นขี้ ไอ้พวกเนี้ยไอ้ พวกเหี้ยพวกเหี้ยนี่รอเสิร์งสัตว์
มันดักมันดักมัน
ไม่ไหวกับพวกแม่งดูดิดูดิ
ดักตบ safe zone นะพี่ฟุกด่วนๆพี่
ใช่มันรอดัดสันดานเราเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันออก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 
เฮ้ยไม่เอาวะ
โอ้ยพี่ต้องการ
นี่นะ
เอ บี พี่ผมไล่มีหลอด
ปึ๊บ
มามาพี่เข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 มึงจะ
แข่งไว้แข่งไว้
auto spell กูกี่โมง
ม้ามีสี่ขาไปหักขาม้าเรือสามเหรอ
auto ไหมโอเค เฮ้ยอายุวะ
เอบีหน่อยพี่เอบีหน่อยพี่
พี่มาพี่มาพี่มาลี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 เอบีเอบี
ปึ๊บอ่ะมาดิมา มาดิมา
รอพี่เอาเฮียนั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นฮึบ
เต้ยเต้ยเต้ยอยู่ซ้ายเต้ยอยู่ซ้าย
อื้อ
เต้ย
นี่เดินไม่ถึงบ้านเจอกันจุด safe
รอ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  อุ้ยเอ้ยได้ได้ได้ชุบได้ปะชุบได้ปะ
รูปอะไรพี่ไม่ใช่พวกเรา
เอ้า
อ๋อไอเตอร์นี่หว่าเอ้ยมังกรมาพี่
ไม่มันเยอะมันเยอะ
โอ้กูแตก
พี่พี่โดนอะไรอะพี่
ไม่รู้กูกระตุกมึงก็โดนน่ะ
อ้า
ว้า
เย้ยโดนอะไรวะไม่รู้ตัวเลย
โดน ยิงไงชาโดไงเฮีย
เอาไม่ได้เข้าไปมันลี
ไม่มัน ออกข้างนอกมันไม่ได้นะต้องเข้ามาข้างในอย่างเดียว
เอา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 
เออ ออกเข้ามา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 
บับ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 เนี่ยแหละ
บับบับบับ
เอบีเอ
เจ้าพ่อ safe
บับบับบับ
บีเอบี
zone
เอาดิ
บีได้บีได้บีแล้ว
เจ้าเวทขึ้นเวทขึ้น
เอาดิเอาดิเอาดิ
เวทขึ้นเวทขึ้น
จะออกยังไงออก
เออ
เวทขึ้น
ยังไงก่อน
เราเก่ง safe zone เลย
เด็ก safe zone พี่เราเด็ก
ออกออกไงก่อนลูกพี่
safe zone พี่ไม่ออกไม่ออก damage safe zone เนี่ยพี่มัน damage ได้
เออเอาดิอ่ะ
damage ยังไงกูต่อยใครใน safe อ่ะ
ไม่พี่ปาบอลดีพี่ปาบอลดี
บับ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 มาดิอ่ะ
ไม่ได้เลย
เอาดูดิอ่ะอ่ะอ่ะ
กลัวเทคใน safe zone นะดีเพื่อน
มาดิ โลม
มาดีนักเลง
เนี่ยแล้วมัน
safe zone นะดี
อ่ะกูดิสแล้วกูดิส แล้วมึงตาย
แล้วกูช็อตต่อ
แล้วกูลงบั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 งมังกรนี่สั่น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 
เหี้ยอะไรวะ
กลัวกลัวจูปิเตอร์มาดีกว่า
ยังยังไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตสั่นจากกระต่อยไปที่
นี่ไงกูต่อยออกนอกวงนิ่ง
บับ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 มาสั่นสั่นกิบปงกิบปอนสั่นมังกรมังกรสั่นหมดอะ
ปอบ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 
ดูดิมันเอาหน้ามายื่นใน
เฮ้ยเฮ้ยเราฆ่าน้อยไปแล้วว่ะพี่ว่า
safe ให้ safe zone ฆ่า
ตั้งตั้งใจกว่านี้
ดูดิดูไอ้กิบปอนดินั่นนั่นนั่น
นี่
เงี้ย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 
ยืนใกล้ๆตรงนี้กูใส่หมดอะ สามทหารเสือดิ
เพื่อนน่า บอกว่าให้มึงออกมา
คือจะเอาแบบว่าจะมาตะโกนอะแต่ว่าโดนอะ
สามทหารเสือดิ
แต่เด็กก็มาตะโกนใส่ว่ามาดีมาดี
ดูดิกูเฟรมแดดรัวๆเลย
มาดิมาดิ
อ่าอ่ากูเด็กเทปโตนะดีน้อง
ไอ้เต้ยมาช่วยคิวสองด่วนไอ้เต้ยชุดหนึ่งมาแล้ว
เอ เอาเอาพี่เจงไม่บอกกับพี่
เอาแล้วพี่เจงเงียบเลย
ไอ้เหี้ยทหาร ทหารไม่แจ้งไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้หัวไปไหนหมดแล้ววะไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไรนี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันเพิ่งวิ่งมามันโหดมันเพิ่งมาแล้วเต็มเลย
อะไร เบรกไว้เท่านี้น้องชาย
มาแล้วพี่ผมเข้ามาเอาผมเข้าหลังผมเข้าหลังมาดิ
เข้าหลัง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 แล้วเข้าหลังแล้ว
แซนเบียงแซนวิชอะรู้จักอ่ะ
อะไร
หืมหืมหืม
หาย
มาดีครับปี้จนป่นนะเฮียป่นจนปี้
หืม แซนวงแซนวิชอะโอ้โหที่แม่งอยากเล่นในพ่นมาดอกดอกเนี้ยเอ้ยเอ้ยนั่นมั้นพวกเราอยากเข้าไปลึก
โอ ย เฮียพอเบาๆอย่าเข้าไปลึก
ไอ้เหี้ยสีม่วงตายหมดแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้สีม่วงกระเทงกระเทกพลังสามัคคีไข่มันก็ต้องมีสองกระโปงปะวะ
แข็งเหรอ แข็งเหรอ
ไข่มันต้องมีสองข้างปะวะซ้ายและขวาตัวนี้ขาดกัน
ค่าน้อยถ้าต้องเลื่อนชื่อลงมาเขินกูคิดว่าแค่นี้แหละ เออ
เฮ้ยเจอเฮ้ยดิสเปล
จับทำ
อ่าขึ้นบัฟใหม่นะมึงขึ้นบัฟใหม่นะโดนนะโบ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 
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ย
เอ
เฮ้ยเจออีก
ง
ไอ้เต้ยนากาด่วนเพื่อน
เฮ้ยนากาว่าบ้านหลังสีอะไร
เอ
เฮ้ยข้างในนี่เอาให้หมดก่อนพี่
ง
อันสุดท้ายหรือส้มหนึ่งส้มหนึ่งด่วนเลยรี
โอเคโอเค
รู้เรื่อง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 เป
เจนมาแล้ว
แลนขึ้นนะดิไปเองก็ไป
้
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ทนไว้พี่ต้องเป้ง
เป้ง มีปั๊มมาดิน้อง
ฮัลโหลรหัสแดงนากานากานากา
ไอ้เต้ยเร็ว
โอเคโอเคส้มหนึ่งพี่ส้มหนึ่ง
ดิจิตอลล่านากา
สีอะไรสีอะไรพี่วิ่ง
ส้มหนึ่ง
ๆแย่แม่เป็นล้านเลยไอ้
พี่วิ่ง
ส้มหนึ่งกิวบ้าน
เหี้ย
ส้มหนึ่ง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 
กิวรองเราพี่
ส้มหนึ่งส้มหนึ่งส้มใหญ่ส้มหนึ่งใหญ่ส้มหนึ่งใหญ่ไปไปไป
เฮ้ยรีเจนหมดรีเจนหมด
เยี่ยยัดแม่คิวเราขึ้นเทปโซนแล้วไอ้สัส
พี่มาพี่มาสีอะไรขออีกที
โอ้โหเยี่ยม
ส้มใหญ่ส้มใหญ่
ส้มใหญ่ใส่ย่มใส่ย่มขยมเลยขยมทั้งต้นทั้งตอ
ต้องใส่ต้องใส่ไอ้กันตันแล้ววะ
เตะหมดเตะหมด
ที่กูยืนอยู่ไม่ใช่เทปโซนใช่ไหม
โอ้ยเยี่ยไม่ได้ขยับเลยเมื่อกี้
เอ
เนียนเนียนเนียนค่าในดงไปเต้ย
มาแล้ว regen มาแล้วครับ regen มาแล้วครับจังหวะนี้
โดนปลดให้กู
มาแล้วครับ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 
มาแล้วครับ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 
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้ว ชุดโกโกวาเก้าแปดแปดแสน
ไอ้
เฮ้ยแรงเขาตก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 แรงเขาหมดเลย แรงเขาไม่มีเลย
ชุดโกโกวาดีแต่นะพี่ดับพี่ดับ
กูมีแรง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 กูอยู่บนแรงกูอยู่บนแรงกูอยู่บนแรง
โอเคโอเคพี่มาพี่เติมพี่เติมพี่เติม
กู auto attack อยู่น้องแบบไม่หยุดอ่ะกู auto attack แบบไม่หยุดอ่ะ auto attack อ่ะ
ไอ้การสอง
สวย
เตะเตะเตะ
เติม
แปดล้านไอ้เหี้ย auto auto attack
เฮ้ยกูหลุดแรงกูหลุดแรงหลังหลัง
เฮ้ยเขาเขาหมดเขาหมดเขาหมด
หมดหมด
ไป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 
เขาหมดเขาหมดเขา
เอาดิ
หมด
เอาดิ
แรงตกเขาหมด
อัพเลย
เอาดิพลังยาบัฟ
อืม
อืมกดบัฟไป
อืมอืม
อืม
สามล้านค่อยคุ้มหน่อยพี่เต้ย
อืม อืม
เออ
อืมบัฟกูแพงวอเดียววออื่นกูไม่กด
อืม
ไปกดปล่อยกูไปกดถอยถอยถอย
โดนกูโดนดูดูดู
ตรงไหนตรงไหนมึงไปโดนตรงไอ้เหี้ย
เฮียได้ดาวเร็ว
safe zone แน่เลยกูว่า
ตามพี่มาน้อง
เกือบตาย
พี่มาน้องอะแสนดับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ห้าแสนนะเพื่อนเราสีม่วง
เดี๋ยวขออนุญาตนะดิ
เออมันมัน perfect def แล้วมัน perfect def แล้วต้องย้ายบ้านแล้ว
ไอ้มันเป็นไงบ้างมาออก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 
เออเบรกไลฟ์ไปแล้วสู้ไม่ได้แล้วหลังนี้
หาบ้านใหม่เขาบอกหาบ้านใหม่
เฮ้ยไอ้เหี้ย กับระฆังดัง
เอ้ยละครั้งแยก อืมพี่ชายในเจลเติมช้าแบบนี้ขออนุญาต
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยพี่บุ๊ก
ระวังตกแลนระวังตกแลนระวังตกแลน
พี่ก็ก็ก็ผมบอกเลยว่าผมโดนลูดไปแล้วรอบนึงไงที่ผมเรากลับไป
เต้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
เนี่ยอยู่อยู่อยู่
รับแรงรับแรงหน่อยเพื่อน
เต้ยมึงมึงอย่าแหลมแต่โดนปลด
ไม่ได้แหลมไม่แหลมไม่แหลม
กูมากูมากูมากูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้ว
แลนแลนเพื่อน
เอง
แป้ง
เอาไปหนึ่ง
กูพยายามดิดดิดแล้วก็แทงไปเรื่อยๆอยู่
มูล็อกมู
เฮียกูติดตัวชื่อกีกีตลอดเลยว่ะแบบตายช้า คือใครวะ
มึงดิดดิมึงดิดดิตายช้า
ดีแล้วดีแล้ว
แป้ง
ถ้าถ้าตายช้ามึงก็มึงต้องยิ่งตีเว้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ตาย
เฮียผมลืมสลับไป
ขยับมาขยับ
สลับบนล่างกลับ
ขยับมาขยับมาขยับมาเขาตกแรงแล้วเขาตกแรงแล้ว กูลบลบแรงนั้นเตะด้วยเตะ เตะเลยดงนี้ไม่รู้ใครบ้าง้
เป งแปดห้า
แป้ง
หมาป่าหิมะ
ปัง
เบ๊ะเข้าไปทำ quest
ปุ้ง
ตันสุดเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียศพนี้แม่งโดนโดนคนแบบเป่าทีละสามคนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไปเติมตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยใครแหลมแม่ง
เอาไงไอ้นนท์ ต้องมีคนเปิดว่ะเพื่อน
เอาไง
มีมอเตอร์ไซค์คันนึงแหลมมามอเตอร์ไซค์คันนึงแหลมมา
เอาดิยัดแม่ใส่แล้วจับอุ้ยเหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เหี้ยยัดแม่ประตูมันจะดันต้องออกจากประตูนี้ก่อนว่ะกูแลนเอากูพยายามแลนให้เอา
เฮ้ยกูลบแรงตรงกลาง
สวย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 กูแลนกูแลนขึ้นกูแลนขึ้นกูแลนขึ้น
ทางซ้ายตีเยอะทาง
กูดิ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 
กดคอกูกดคอกูกดคอมาข้างหลังมา
กูลบแรง
กูแลนกูแลนให้กูแลนให้
ลบแรงกูลบแรงทางซ้าย
รับ
กูดิกูดิกูดิ
มาตีเยอะตีเยอะกูลบแรงข้างหลัง
เทียนออนเทียนออน เจ็บโอ้เจ็บแบบเอา
ตาย
ไป
ตาย
ไป ไป กูเตะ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 
มายิ้ม
เฮียเหลี่ยมนี้แม่พูดมัน
ไอ้จังหวะทางโดมาดิ
จังหวะเดินเข้าเดินออกชักเข้าชักออกนิ่งนิ่งอะดิ
ลีออน
อือ
ต้องชื่อด้วยเพิ่มเพิ่มความมัน
บับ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 
บะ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 
บับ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 
หมด
หมดจริง
ครับผม
ขนมอะไร
เอกกระโปงไข่
เหลือเหลืออีกห้านาที
เอามากินก็ได้
กระโปงม่วงและกระโปงเหลืองประกบป่ะเมื่อกี้มีกระโปงซ้ายและกระโปงขวาไหม
ไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลัง
อยากเล่นเหรอน้อง
จริงๆแลนต่อกันแม่งก็ไม่ดีนะเวทลงไม่ได้
ต้องหมดอ่ะกูต่อยใครไป
ไอ้เหี้ย
ไม่มีทางเลือกกันนนท์มึงต้องเอาไหน
มึ
มึงต้องส่งไหนให้ผ่านไปได้อะไม่งั้นหนักเกิน
มึงจะส่งไหนไปทำเหี้ยอะไรล่ะมันยืนพ่นไกลๆได้
อ่ะมึงจะยืนที่แค่แบบที่อะไรมึงก็โดนพ่นดิ มึงต้องโถมเข้าไปข้างหลังมันเกิดมันแค่ ถ้ามึงกระจุกที่แค่มึงก็โดนมันพ่นอ่ะ
วอหน้ากูไม่เล่นลบแรงดีกว่าเต้ย
มันกว่าใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องโวหรอกไอ้เหี้ย
เออกูยังเล่นไม่รู้เลยนี่วันนี้
เพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้มชุบ พี่ทามจะตายพี่ทามลองเลือด
ไม่ดีกดปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ดูตลอดดูตลอด
พี่ทามเห็นเห็นร่างซ้ายพี่ทามร่างซ้ายร่างซ้ายร่างซ้ายลบแลนพี่
โอป้าโอป้าโอป้า
กูแลนให้อยู่กูแลนให้อยู่
ป้า
ลบแลนพี่ร่างซ้าย
กูแลนให้อยู่
ป้า
อยู่
ไอ้เมเท
โอป้
บนแลนไปอยู่บนแล
โอรอพี่
า
นไปเรื่อยๆ
พี่ซ้ายพี่ทามร่างซ้ายพี่ลบแลนหมดแล้วพี่
ไอ้ลบแลนอยู่ลบแลนกูโดนกูโดนตันกูโดนกูโดนเมโอ
ป้าเอาป้าคอน
กู
พี่ทาม
กูโดนเมโอ
กูกูกูเติมแลนเติม
เร็ว
โดนอยู่กูแตกกูแตก
แลนเติมแลนกูเติมแลนกูเติมแลน
ๆพี่ทามร่างซ้าย
ชุบอยู่กูชุบอยู่กูกูกูขึ้นกูขึ้นกูโลนอยู่กูโยนอยู่กูโยน
จิ๊บสอน สอน
พี่ชุบอะไรล่ะ
แม่ง
หมดหมดหมด เตะเตะเตะ
ไข่แม่งมาเพิ่มไล่กูบอกว่า
เฮ้ยยังยังยังจิ๊บสอน
เฮ้ยโอ้ชิปตอนพี่ให้ให้ยังอะ
พี่จิ๊บ พี่จอก ขอกูได้ปะ
บับ
อย่าพ่นไฟ
บับ
พี่จิ๊บ
บับบับ
ไปเลยเรียบร้อ
ไปเลยละกันไปเลยละกันพี่ชีพ
ย
เจนพี่
สวัสดีครับ
เหลือหนึ่งนาทีได้ไฟหนึ่งสุดท้าย
กูกัดน้ำตาลหวานร้อยไปแล้วเมื่อกี้
อือตัวแหลมตัวแหลม
ก่อนเมื่อกี้
กูก็จัดหวานร้อยไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเผาหน่อย
เฮ้ยจอกูล็อกตอนนี้จอกูล็อกเอาออกยังไงจอกูล็อก
เออ
นี่มันเหลือหนึ่งนาทีเขาจะเล่นอีกเปล่า
เจกดีเจกดี
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
โอ้ ยออกไม่ได้ตัดโซนแม่งดันมาทับ
เอ้ยมันดันขวามามันดันขวามาตัดตั้งตัวก่อน
ดันขวามาเยี่ยอะไรล่ะเยี่ยเขาเขากลับไปลงเขากลับไปเดือนที่เดิม
รออยู่
ไม่มันดันขวามาไอ้
แล้วเนี่ย
พี่ทิพย์
สัตว์กูไม่ได้พูดเล่น
กูรู้แล้วแต่กูหนีจะหนียัง
อ๋อพี่ทิพย์ยืน
โอ้ยเหี้ยโดนเฟี
ไงล่ะ
ร้อยหมดเลยเลยเหรอ
ยเอาชิบหายแล้ว
เหี้ยโคตรใจ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
อ่าเหี้ยแล้วไง
วิ่ง
แล้วกูถามว่ามีใครอยู่ทั้งนั้นเหลืออีกไหม
เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว โอ้โห กูโดนดิ
พี่ถามมา
ก็ดันไปเติมก็ดันไปเติมเยอะ
เฮ้ย ดึงกูดึงกูกูจะตัน
โอ้โหกูโดน
พี่ถามเร็วๆพี่ถามโอ้โห
ดึง เรียกกู
โอ้โหกูโดนเมื่อกี้
เวลาสนุกละ
แต่ละครั้งไม่ดังก่อนว่าไอ้เหี้ยกูตายห่าเลย
ชุดใหญ่เลยอะแบบ
หมดแล้วตีไปได้แล้ว
ไอ้เลยคัมโบคำจอยคำจอยคัมโบเลย
หมดแล้วน้องชายหยุดบทกูที